สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเก่งฟองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจะพาไปทำงานที่เวียงนะคะ ว่าน้องทำงานอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่น้องก็จะไปเอาของที่สั่งไว้จากเมียนที่เมืองตีโป้มานะคะ ก็คือตอนนี้อยู่ในเวียงแล้ว ต้องรอก่อนนะคะ รถมา โอ้ รถเยอะมากเลยค่ะ ของที่น้องไปเอาก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะคะ นี่ ก็ข้ามทางมาได้อย่างสบาย นี่นะคะที่น้องจะมาเอา ปินเนเซตัวเยสแคนสามไต่นะคะ ก็ต้องไปเอาของในนี้ นี่นะคะ เราจะมาเอาของกัน ไปซีอย่าลืมเลยชิ
ညီမလေးနာမည်ဘယ်လိုလဲ
น้องเก่งพอง
နန်းကိန်ဖောင်း
พอง
ခဏလေးနော်
ก็คือต้องรอนะคะ เดี๋ยวเขาก็เอาออกมาให้
ဒီရငါပါတီရဲ့တီ ဒီနဲ့မီးရ ဟုတ်မတော်ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် เป็นมินเนาะ
ก็จะสั่งจากเพลงเท่า
နန်းကိန်ဖောင်းဖုန်းနံပါတ်လေးပြော
สิตงลงชาวโกเลตงเลงอ่ะ ต้องเซ็นลายเซ็นก่อนนะคะ
ဘာလို့ဖုန်းဆက်ပေးရလဲ ဘာဆယ်တော့လေခွာဆယ်တော့
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ဒီမြန်မာသူကတော့ပြန်လာဘူးလားဖုန်းဆက်
จะไม่เสียตังค์นะคะ ถ้าค่าส่ง ถ้าที่ส่งมาก็จะเสียอยู่แต่ทางนี้ไม่ได้เสียตังค์นะคะ โอเคปะ นี่ได้ของมาแล้ว เราก็ได้ของมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องไปหนองการก็คือจะไปทำอะไรก็ไปหาหมอ ไป ไปหาหมออีกครั้งนะคะ แล้วก็จะมาแกะอันนี้ดูที่บ้านกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ขอนแก่นเลย ไม่ใช่ขอนแก่น หนองกานนะคะ ไปเจอที่หนองกานเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงที่หมู่บ้าน หนองกานนะคะ ก็มา หาหมออีกเช่นเคยภาพยัง ไม่สบายโอ้ย มีหมูด้วยนะคะ เลี้ยงหมูด้วยนะคะ เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูภาษาไทยคือเขาเรียกว่าหมูหมี่นะคะ เขาจะ เลี้ยงเป็น ทำ ลูกอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือหมูดำ สองตัวโอ้ย หมูดำกับหมูขาว มาแฝดกันหรือเปล่า ของนี่ยังไม่ นี่เป็นหมูน้อย
เหมือนเขาไปซื้อหมูกันนะปลาตุยนะ
อันนี้เป็นหมูใหญ่หมูดำ โอ้
หมูละหมด
นี่ ดูมันเหมือนจะอัดเป็นมิตรกับเรา ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษด้วยนะคะ ยังไม่มีไม้กันสั่น อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ บ้านนี้มีเยอะมากเลย อะไรก็หมดมีไก่ด้วย อันอันนี้เป็นที่เขาสี
ตักก่อย
สีขาวนะคะ ลงสีข้าว ลงสีข้าวนะคะ มี หนองปลาด้วย แต่ไม่รู้ว่ามี ปลาหรือเปล่าเฮ้ยแสงไม่มีเลย เอ้าอันนี้คือ ไม้อะไรเนี่ย เนี่ย ไม้หน่อหรืออืม ไม่เข้าหลามหรือเปล่า
ไม่คุ้นเออมันนั่นเขามี เขามีติ้วเหรอ
เปิ่นเปิ่นนี่ไม่เข้าหลามหรอ
โน ไม่เนาะ
อันนี้ไม่หวานอันเนี้ย
นี่น่ะ
ข้าวหลามอยู่ในเนี่ย
เน่เน่ไม่ข้าวหลามนี่นาเนี่ย
ในก็มีนาวก็มี
นั้นเหมือนกันนะเนาะ
เหมือนนะ มีไม่หวานนะไม่ข้าวหลาม ตั้งหน้า
นี่ไง นิ่มจ้าแม่ นี่ ป่าไม้ข้าวหลาม ไม่รู้ภาษาไทยพูดอะไรหรือเปล่าข้าวหลามหรือไม่ ที่นี่เขาเรียกว่าข้าวหลามนะคะนี่ กระบอกข้าวหลามแล้วก็เอาไป ใส่ข้าวแล้วก็ไปจี่นะคะ ก็กินข้าวข้างในมันก็อร่อย นี่ เป็นบ้านที่มา หาหมอนะคะ ก็เป็นที่ ล้างจาน นี่นะคะจะเป็นไม้ที่สานหมดเลย ไม่รู้ว่าในห้องนี้คืออะไรอ๋อ <coughs> ที่ ทำกับข้าว นี่ ที่ทำกับข้าวก็ยังเอา เป็นแบบเมื่อก่อนอยู่เลยนะคะ นี่ นี่คืออะไร อันนี้เป็นนี่จัง
ที่ที่ไว้ของนั่น
อ๋อ ที่เก็บของ นี่ <coughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในบ้าน นี่ ข้างในบ้านก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือข้างบนบ้านนะคะ ดู ฐานแล้วก็เอาของมาเก็บ ก็ นี่เราก็ อืม หาหมอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับกันแล้วก็น้องจะพาไปชมหมู่บ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ ถ้ามีพ่ออยู่ที่นี่สักคนก็คงดีนะ ที่นี่เขาจะไม่สร้างบ้านแบบว่า หรูๆแบบนี้นะคะ เขาจะสร้างบ้านแต่ไม้ทำเอาไม้ทำนะคะ อิฐแดงทำก็จะไม่ทาสีแล้วก็ ไม่เอาปูนใส่นะคะ ดู ทางนี้ก็ ที่เรามาทางไหนเนี่ย อ๋อ ทางไหนก็ได้นะคะเมื่อกี้เรามาทางนี้ นี่ ก็ถ้าเดินออกไปก็จะเห็นโรงเรียน ก็จะเห็นโรงเรียนนะคะ นี่ เขาจะเลี้ยง ที่นี่คอกคอกเลี้ยงวัว แต่ว่าวัวเข้าไปไว้ที่นาแล้วมั้ง นี่ก็จะเจอโรงเรียนนะคะนี่ นี่ก็เป็นโรงเรียน เดี๋ยวพี่แล้วก็ที่ ถ้าที่มาด้วยกันมี ประมาณ หนึ่งแม่สองพี่สามตา สี่ยายห้าลุงข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านก็จะเป็น ญาติกัน นี่ ก็มีคุณครูด้วยนี่ไง ก็ ถ้า น้องก็เพิ่งเคยมาครั้งที่สองนะคะ ที่เห็นก็คือบ้านหลังนี้หรูที่สุดละ น่าอยู่จัง แต่ อัน เมื่อก่อน จะไม่มีใครมาเลยนะคะ เพราะว่าที่หมู่บ้านนี้จะเป็น โรคอะไรอ่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า เอดส์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยพูดอะไรนะคะ ก็คือโรคที่ มันติดแล้วไม่หายนะ ก็คือไม่มีใครกล้ามาเลย แต่ตอนนี้ก็ คนที่เป็นก็ ไม่มี ไม่มีกันแล้วนะคะ ก็ มีแต่คนดีๆแล้วก็มากัน นี่ไง ต้นไม้ที่ สูงๆที่เรียงแบบนี้ก็เป็นต้นไม้ ต้นแปลกนะคะ ที่เขาเอาไว้สุมไฟ นะคะ ที่นี่ก็คือ เย็นชุ่มฉ่ำมากเลย เมื่อก่อนเราไปหาหมอตรง นู้นนะ ตรงข้างบนนู้น แต่วันนี้เรามาข้างล่าง ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวมาที่นี่เสร็จแล้วก็ต้องไปเอาของที่ รถสวยเมี่ยวต่อนะคะ ไปเอาของ ทำงานเกี่ยวกับอิฐแดงนี่นะคะ เป็น อืม เป็นอะไรอ่ะ เป็น ถุงที่เขา เอาเก็บ อิฐแดง หรือว่าก็เป็นที่อะไรนะ เป็นที่ เขา อ่า ขอพูดภาษาไทยเขินนะคะ เขาตากอิฐแดงเสร็จแล้วก็เขาจะเอา ผ้า พานันมาตาไว้นะคะ ก็คือถ้าฝนตกก็จะไม่เปียกนะคะ ผ่านแม่งก็ได้ มาก คือ แบบว่า <laughs> อ้วนมากเลยตอนนี้ คน อ่า คลิป ที่น้อง มาตอบคำถามนะคะ คือมันเป็นอะไรไม่รู้มันไอ้นี่ไม่ได้นะคะ แล้วก็ อืม คลิปตอนนี้น้องก็จะมาบอกอีกครั้งนะคะว่าที่น้องไปรำนี่คือเป็นแบบว่าเป็นกลุ่ม แต่ไม่ใช่กลุ่มหมู่บ้านเดียวกัน มันจะมีสี่หมู่บ้าน อืม ใช่หรือไม่ สี่หมู่บ้านนะคะ หนึ่ง ปาจาม สอง กระเต่านะคะ สาม นี่คือ วาน บานลองนะคะ สี่เป็น วานผายนะคะ เดี๋ยวน้องขอตัวไปที่ รถสุญญากาศกันนะคะ ตอนนี้พี่มารับแล้วนะคะ ไปดูกันที่นั่นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่แตดเนวินแล้วนะคะ มาเอาของ ไม่รู้ว่ามีตรงไหน
เอาของนั่งนี่
นี่โนนี่โน
ใจเสร็จ
ก็มีนี่นะคะ จะหนักไหม
เล่นอีกแก
อืม
ไอ้เชิญ
บรรยากาศในเต้นเนวินก็ ไม่มี
လက်ဆက်ထောင်းလာထောင်းကြပါဖြစ်ဖြစ်
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้มาทำงานนะคะ จบไปแล้ว แล้วก็ต้องไปแกะของที่บ้านอีกนะคะ ไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่บ้านถึงบ้านแล้ว เราก็จะมาแกะไอ้นี่ดูกันค่ะ นี่กรรไกร กรรไกรก็เตรียมพร้อม คือเขาติดมา ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มาไกลเนาะ เราก็ แกะ ยังไง น้องเคยเอามาประมาณ โอ้ เยอะแล้วนะคะ น้องเอามา เมื่อก่อนน้องจะเอามาถุงใหญ่กว่านี้ แต่ช่วงนี้ มันไม่ค่อยมีลูกค้า ก็เลย ถุงน้อยแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรแล้ว เก็บไว้ก่อน อ๋อ นี่เป็นเสื้อ แล้วก็นี่เป็น เคสกับเสื้อนะคะ เคสนี่คือพี่เขาสั่งมา นี่ไง พี่เขาสั่งมานะคะ อันนี้เป็น สีขาว สีขาวแบบนี้ เห็นเปล่า นี่นะคะดู นี่สีขาวแบบว่า เบาๆ อืมถ้า ช่วงนี้เขากักตัวเนาะแล้วก็หมู่บ้านพี่เขาออกมาไม่ได้แล้วก็ถ้าเปิดเขาก็ มาเอาของนะคะอันนี้ก็ อันนี้แกะให้ดูไม่ได้นะคะเพราะมาเป็นแบบว่า โอ้แกะได้ นี่ไง อุ้ยมากับไอ้นี่ด้วย นี่นี่คือสีสวยแล้วก็มันมากับ ที่เขา แก้วที่เขาแปะโทรศัพท์ นี่ อันนี้มาให้พวกพี่ เอฟ ซี ดูนะคะว่า ต้องไปเอาของมามีกี่อย่างนะคะ เก็บไว้ก่อน
สั่งแม่นี่โอ้ ฮะ
น้องติ๋วมันติดของแม่นันโซมนะคะ อันนี้ของเพื่อน โอ้ ปิด ใหญ่มากเลย สวยนะ เดี๋ยวก็จะไปส่งเพื่อนนะคะอันนี้เสื้อตัวนี้ ไปส่งที่บ้านเพื่อน ของใครเอ่ย ว้าว สวยงาม เฮ้ยนี่คือดีกว่าตัวนี้อีกอ่ะนี่ ดีมากเลย มันจะเป็นแบบเสื้อยืดนะคะนี่ นี่แล้วก็ หนังมันก็ดีด้วยเว้ย นี่ไม่ยืดเลย เหมือนเสื้อไทยเลยนะคะ ของน้อง นี่ซื้อมาประมาณสี่พัน สี่พันห้า สี่พันห้าจานนะคะ ไม่ใช่สี่พันห้าบาท สี่พันห้าบาทนี่คือแบบว่าไม่เอาละ โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ สวยน่ารักปิ๊ง น้องอ่ะถ้าเห็นอะไรสวยน้องก็จะเอาถ้าอืมไอ้นี่ไงเห็นที่มันเป็นแบบนี้อ่ะแล้วก็มันจะต่อกันอ่ะ ก็คืออยากได้มาก แต่อันนี้คือสวยมากแล้วอ่ะอยากได้ก็เลยสั่งมานะคะเราของมาประมาณโห นี่สวยปะ น่ารักเปล่า ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้น้องได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ